นี่อากาศสดใสสดชื่นมากๆเลยนะครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะเหลือที่เที่ยวอีก สอง แห่งบนเกาะเซาแห่งนี้นะครับ และหลังจากนั้นช่วงบ่ายๆนะฮะเราก็จะบินกลับไปที่ซานติอาโกนะครับ เกาะใหญ่นะครับของประเทศเคปเวิร์ดครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Botanical Garden นะครับที่เกาะเซาประเทศเคปเวิร์ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีต้นไม้อะไรน่าสนใจบ้างครับ คอนเซปต์ก็คือว่าที่เกาะเซาแห่งนี้นะครับมันมีแต่ทะเลทรายนะฮะไม่มีต้นไม้สวยๆเขาก็เลยต้องการสร้างสวนแห่งนี้มาเพื่อให้คนเนี่ยมาพักผ่อนหรือพาเด็กมาเที่ยวเล่นนะครับนี่นะฮะก็จะมีต้นไม้หลากหลายพันธุ์หลากหลายชนิดนะฮะอย่างหญ้าตรงนี้นะครับก็มีความพิเศษตรงที่ว่าเขาบอกว่าเป็นหญ้าที่สามารถเอาน้ำทะเลลดได้บางส่วนด้วยนะฮะแล้วก็ ต้นไม้ทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะครับเขาใช้น้ำจากห้องน้ำนะครับจากน้ำที่เสียแล้วนะครับมาลดโดยเขาทำท่อนะที่อยู่ใต้ดินนะฮะเพื่อให้น้ำมันกระจายไปทั่วครับ
ปีนเก่งนะคะ
และนี่ก็คือสัตว์เลื้อยคลานนะครับเป็นสปีชีส์เดียวนะฮะที่เหลืออยู่ ด้านหลังนี้นะครับก็คือต้นเดทหรืออินทผลัมนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกมาชิมสักลูกหนึ่งนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับลูกนี้นะครับเดี๋ยวชิมเลยนะฮะ อืม อร่อยครับ อันนี้ก็เป็นลานะครับน่ารักนะฮะ นี่ก็คือแพะสี่เขานะครับซึ่งเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับมีหลายตัวด้วยนะครับ นี่นะฮะ คนไม่ค่อยรู้จักมันมากนักแต่รู้มันมีลูกทีละสองตัวและผลิตน้ำนมได้เยอะนะฮะพบเห็นได้ไม่บ่อยครับนี่ผมก็ใส่หมวกเคปเวิร์ดนะฮะแล้วก็ใส่เสื้อเคปเวิร์ดด้วยนะครับทำไมต้องสีเขียวเพราะว่าเคปเวิร์ดนี่แปลว่าแหลมเขียวนะฮะสำหรับที่นี่นะครับที่ผมกำลังยืนอยู่นะครับก็คือเมอร์ไดล่านะครับเมอร์ไดล่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับลองชมบรรยากาศรอบๆนะครับสวยมากๆเลยนะฮะนี่นะฮะคนที่นี่นะครับชอบมาปิกนิกกันนะฮะในยามเย็นแถวๆนี้นะครับมานั่งชมวิวนะครับรวมถึงมาเล่นน้ำนะครับหรือว่านำมา snorkel นะฮะมา scuba diving ก็ได้นะครับและนอกจากนี้ที่นี่ยังเคยมีปลาวาฬนะครับ humpback whale นะครับมาที่นี่ในช่วงของเดือนมีนาคมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่น่าท่องเที่ยวนะครับถ้ามาเที่ยวที่เกาะเซานะครับประเทศเคปเวิร์ดครับ ข้างๆผมนี่นะครับก็คือเป็นชาวครีโอนะครับชาวครีโอนี่หมายความว่าเขาเป็นเลือดผสมนะฮะระหว่างชนผิวดำกับชนผิวขาวนะครับซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่บนเกาะแห่งนี้นั่นเองนะครับนี่นะฮะชาวครีโอนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็น คนผิวดำล้วนๆแต่นี่คือชนผิวผสมนะครับซึ่งจะมีอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บนเกาะแห่งนี้นะครับ Thank you very much.
Obrigado.
เออ <laughs> เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับเมื่อเช้าเราก็ไปเที่ยวอีกสองที่นะครับที่เกาะเซาแห่งนี้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวเดินทางกลับไปที่เมืองไปรยาเกาะซานติอาโกเมืองหลวงของประเทศเคปเวิร์ดครับ ครับ นี้นะครับผมก็อยู่ที่กรุงไปรยานะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเคปเวิร์ดนะครับบนเกาะที่ชื่อว่าซานเตียโกแห่งนี้นะครับลองชมบรรยากาศรอบๆนะครับนี่นะฮะก็เป็นบ้านเรือนนะฮะที่กรุงไปรยานะครับสำหรับประวัติความเป็นมานะครับของอ่าประเทศเคปเวิร์ดแห่งนี้นะครับเริ่มต้นนะฮะก็คือว่าอ่าชาวโปรตุเกสเนี่ยเขาแล่นเรือมาแล้วค้นพบหมู่เกาะแห่งนี้นะครับแล้วเขาก็อ่าครอบครองนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับอ่าเดิมที่ชื่อเคปเวิร์ดเนี่ยเพราะว่าอ่ามันไปตรงกับอ่าตรงบริเวณเคปเวิร์ดที่ปลายนะฮะ มหาสมุทรแอตแลนติกของประเทศเซเนกัลคนก็เลยบอกว่าอ่ะมาเคปเวิร์ดเคปเวิร์ดก็คือบอกว่ามาแถวนี้นั่นเองนะครับเขาก็เลยชื่อว่าประเทศเคปเวิร์ดนะฮะและเขาก็เป็นอาณานิคมของประเทศโปรตุเกสนะครับจนกระทั่งอ่าเป็นอิสรภาพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับสำหรับประชากรที่เคปเวิร์ดเนี่ยนะฮะมีทั้งทุกเกาะเนี่ยนะฮะโดยรวมเนี่ยก็อยู่ในราวๆสัก ห้าถึงหก แสนคนนะฮะแล้วก็อ่าเฉพาะที่เมืองหลวงแห่งนี้ก็มีราวๆสัก สองแสนคนนะฮะลองชมบรรยากาศรอบๆที่นี่กันนะฮะ นี่นะครับ ประเทศเคปเวิร์ดแห่งนี้นะครับค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องของน้ำบริโภคนะครับเพราะว่า ปริมาณฝนต่อปีเขาเนี่ยน้อยมากๆเลยนะฮะเขาก็จะต้องประหยัดน้ำเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยฮะส่วนใหญ่นะครับนับถือศาสนาคริสต์นะครับประมาณเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเห็นว่าบนท้องถนนนะครับไม่มีผู้คนเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เขาก็จะหยุดทั้งหมดนะฮะหยุดทั้งเมืองแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ไปโบสถ์กันนะฮะ ต้องจินตนาการนะครับบริเวณนี้นะครับก็คือเป็นเหมือน walking street นะฮะของประเทศเขานะฮะ ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยตรงนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนมากมายเลยนะครับนี่นะฮะดูท่าทางน่าจะมีคนเดินเยอะแต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับหลังจากไปโบสถ์เขาก็กลับไปพักผ่อนที่บ้านนะครับไม่เปิดไม่ทำงานกันนะครับ ชมวิวนะครับของเมืองไปรยาแห่งนี้นะครับที่ประเทศอ่าเคปเวิร์ดนะครับ เราก็จะมองเห็นทิวทัศน์วิวกว้างๆนะครับ ของประเทศเขานะครับ ตรงด้านนี้มีชายหาดด้วยนะครับ มีคนเล่นฟุตบอลนะฮะ และที่เห็นเกาะไกลๆตรงนั้นนะครับ ก็เคยใช้เป็นที่สำหรับให้อ่าคนเป็นโรคเรื้อนไปอยู่นะฮะเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อนะครับ ตอนนี้แดดค่อนข้างจะร้อนนะฮะแดดแรงมากๆเลยนะฮะ และนี่ก็คือธงชาติของประเทศเคปเวิร์ดนะครับ และนี่ก็คือนักเดินเรือชาวโปรตุเกสนะครับ ซึ่งเขาเป็นคนที่มาค้นพบ เกาะแห่งนี้นะฮะ เห็นอนุสาวรีย์ที่เป็นแท่งๆสามแท่งนี้นะครับ มีแท่งสูงเนี่ยนะฮะหมายถึงผู้ชายนะครับ แท่งรองลงมาหมายถึงผู้หญิง แล้วก็แท่งเล็กที่สุดนะฮะหมายถึงเด็กนะครับ เขารำลึกถึงผู้ที่เสียชีวิต ประมาณแสนคนนะครับ จากความอดอยากนะฮะไม่มีอาหารกินนะครับ ในช่วงของศตวรรษที่ สิบแปด ถึงศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับในที่เคปเวิร์ดแห่งนี้ครับ และที่เห็นด้านหน้านะครับ ตึกใหญ่ๆนี้นะครับ ก็คือเดวิดชอนะครับ บริษัทใหญ่นะครับ จากประเทศจีนเนี่ยเขาจะมาสร้างคาสิโนที่นี่นะฮะ นี่ก็คือสถานที่ที่เป็นที่ทำงานของกองทัพนะครับในการปกป้องนะครับ แห่งแรกนะฮะที่สร้างขึ้นในเคปเวิร์ดนะฮะ ก็คือวีรบุรุษนะครับ ผู้สละชีวิตนะครับ จากการที่ต่อสู้นะฮะเพื่อเป็นอิสรภาพจากโปรตุเกสนะครับ นะฮะและก็ด้านหน้านี้นะครับก็คือเป็นอ่า First Military Base นะครับของอ่าประเทศ เคปเวิร์ดแห่งนี้นะฮะ ในอดีตก็เป็นเหมือนป้อมปราการนะครับ ก็จะเห็นปืนใหญ่นะฮะตั้งอยู่นะครับ จริงๆมีเยอะเลยนะครับแบบนี้นะครับ มีหลาย กระบอกเลยนะครับ ไปถึงนู่นเลยนะฮะ นี่นะครับปืนใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นศาลสถิตยุติธรรมนะครับของประเทศเคปเวิร์ดนะฮะ
In Af- West Africa.
นี่น้องๆทุกคนนะครับเป็นลูกของไกด์เรานะครับอ่าอันนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นครีโอทั้งหมดนะครับ คือมีทั้งผิวดำผิวขาวผิว mix นี่ทั้งหมดคือครีโอหมดนะครับ ก็คือพิพิธภัณฑ์นะครับของประเทศเคปเวิร์ดนะฮะ คือป้อมปราการนะครับที่ เจ้าอาณานิคมในสมัยนั้นนะครับเข้ามาสร้างไว้นะฮะเพื่อปกป้องเมืองแห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะฮะ ก็คือเป็นแวลลี่นะครับ เป็นหุบเขานะฮะเมื่อก่อนนี้ที่นี่เนี่ยเคยมีน้ำไหลนะฮะ ซึ่งชาวโปรตุเกสในสมัยนั้นก็มาเติมน้ำที่นี่ได้ แต่ปัจจุบันน้ำแห้งแล้งแล้วนะครับ อ่าไม่มีน้ำอีกต่อไปนะครับ ที่นี่ก็เลยกลายเป็นที่เพาะปลูกนะครับของชาวบ้านนะฮะไม่มีคนอาศัยอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ถ้าเขาจะลงไปเนี่ยเขาต้องปีน ไปตามทางไหล่เขานะฮะเพื่อลงมาด้านล่างนี้นะฮะ นี่ครับเมื่อก่อนมันเป็นแม่น้ำนะครับ แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งไปออกมาสมุทรตรงนู้นนะฮะ ที่เห็นตรงกลางนี่นะครับ ก็คือโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศเคปเวิร์ดนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะฮะ และนี่ก็คือประตูเพียงประตูเดียวนะครับ ที่เวลาที่คนขึ้นมาค้าขายนะฮะจากเมืองนะฮะต้องผ่านประตูนี้นะฮะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็เป็น การ์ดนะฮะที่คอยเช็คว่า ใครผ่านเข้าออกบ้างนะฮะ และที่นี่นะครับก็คือ Cidade Velha นะฮะก็คือความหมายเขาแปลว่าเมืองเก่านะฮะลองชมบรรยากาศรอบๆนะครับ โดยประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะชาวโปรตุเกสเนี่ยเข้ามาค้นพบเกาะที่นี่นะครับในปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับและหลังจากนั้น สอง ปีนะครับเขาก็เริ่มมาตั้งรกรากที่นี่นะครับและที่แห่งนี้นะฮะก็เป็นเมืองแห่งแรกที่เข้ามาสร้างบ้านตั้งรกรากที่นี่นะครับ เวลาใครจะมาติดต่ออะไรก็เริ่มมาติดต่อที่เมืองแห่งนี้นะครับ แล้วก็เมื่อต้องการจะติดต่อซื้อขายอะไรนะฮะก็ต้อง ปีนเขาขึ้นไปนะฮะที่บริเวณประตูเมื่อกี้นะครับที่เราผ่านมาเป็นประตูที่ เขาเปิดให้มีการค้าขายบนกำแพงเมืองด้านบนนู้นนะครับที่ฟอร์ตนะฮะ ในอดีตบริเวณชายหาดแห่งนี้นะครับ ก็เป็นที่ขึ้นของเรือนะฮะชาวโปรตุเกสนะฮะแล้วก็ขนส่งทาสมานะฮะมาขึ้นฝั่งที่นี่นั่นเองนะครับที่เห็นด้านหน้านี้นะครับก็คือเป็นแท่งที่เขาเอาไว้กำราบทาสนะฮะ นี่นะครับนี่นะครับเขาทำท่าให้ดูด้วยนะครับ ก็คือ นะฮะความหมายคือสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่เวลาเขาเอาทาสขึ้นมานะครับเขาก็จะมากำราบทาสนะฮะโดยการให้อบรมบ่มนิสัยก่อนนะถ้าทำไม่ดีไม่ยอมเชื่อนะฮะเขาก็จะผูกแล้วก็เฆี่ยนนะฮะที่นี่นะฮะตามภาพเลยฮะเรามีคนสาธิตให้ดูนะครับ ด้านบนนะครับก็เป็นภาพของอ่าไม้กางเขนนะฮะจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ ไม้กางเขนแล้วก็มีเรื่องของการเดินเรือที่แตกต่างนะครับ นี่ฮะนี่ก็คือบริเวณจุดที่อ่าชาวโปรตุเกสเริ่มมาตั้งรกรากที่นี่นะครับที่เป็นโอทาวนะครับของประเทศอ่าเคปเวิร์ดนั่นเองนะฮะ และนี่ก็เป็นการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับ อ่านักแสดงเหล่านี้มาจากประเทศโปแลนด์นะฮะและตรงบริเวณศูนย์ด้านหน้าเราที่เราไปยืนดูเมื่อกี้นะฮะ ก็คือเป็นศูนย์วัฒนธรรมของ ประเทศเคปเวิร์ดนั่นเองนะฮะ คือ Banana Road นะครับหรือถนน Banana นะครับคือถนนเส้นแรกที่ชาวโปรตุเกสมาสร้างนะฮะที่เคปเวิร์ดแห่งนี้นะครับเมื่อก่อนชื่อว่า Banana เนี่ยนะฮะเพราะว่าที่นี่ยังไม่เคยมีบ้านมาก่อนนะฮะข้างๆนี่มีแต่ต้นกล้วยนะฮะแล้วก็มีโบสถ์แค่นั้นเองนะฮะก็เลยเรียกว่า Banana Road นะครับถนนแห่งแรกนะครับอาหารเย็นอีกแล้วนะครับ มาดูร้านอาหารแห่งนี้นะครับ โอ้มีบาร์บีคิวด้วยครับเหมือนเป็นย่างๆนะฮะบรรยากาศคือริมมหาสมุทรแอตแลนติกเลยนะครับ เสียดายมืดไปหน่อยนะฮะตอนนี้วิวมันมืดไปแล้ว อาหารเย็นสำหรับวันนี้นะครับก็คือเป็นปลาทูน่านะครับซึ่งคลุกบนหินภูเขาไฟนะฮะ แบบนี้นะฮะซึ่งเรา เลือกที่จะเสิร์ฟกับข้าวนะฮะเพราะเราถนัดกินข้าวมากกว่านะฮะ นี่นะฮะแล้วเราต้องคอยพลิกกลับให้มันสุกทั้งสองด้านเท่าๆกันนะฮะ เดี๋ยวลองชิมดูครับ ก็เอามาการีนเนี่ยนะฮะ ทาเข้าไปนะครับ จนทั่วนะครับ ปลาก็เริ่มสุกแล้วครับ ประเทศเคปเวิร์ดแห่งนี้นะครับก็เป็นเกาะที่เป็นภูเขาไฟเพราะฉะนั้นก็จะมีหินภูเขาไฟเยอะนะฮะและคุณสมบัติของหินภูเขาไฟก็คือมันเก็บความร้อนได้นานนะครับตอนนี้ปลาผมสุกแล้วครับ เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ อร่อยครับปลาทูน่าครับที่เคปเวิร์ดครับ สำหรับนะฮะอาหารหวานนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็คือเครปไส้กล้วยนั่นเองนะครับน่าทานมากๆครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อร่อยมากครับ นี่นะครับเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับผมก็กลับมาที่สนามบินไปรยานะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเคปเวิร์ดอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับประเทศเคปเวิร์ดนะครับก็กลายเป็นประเทศที่ประทับใจที่สุดนะครับในบรรดาประเทศแอฟริกาหลายๆประเทศที่ผ่านมานะครับเพราะว่าประเทศนี้เนี่ยความรู้สึกมันเหมือนไม่อยู่ในแอฟริกานะครับมีทะเลสวยๆมีธรรมชาตินะครับแล้วก็เรามีกิจกรรมต่างๆให้เล่นเยอะแยะก็เลยกลายเป็นประเทศที่ประทับใจที่สุดในทริปที่ผ่านมานะครับและตอนนี้นะครับเราก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะเดินทางต่อนะครับ ไปที่กินีบิซาวเพื่อเปลี่ยนเครื่องไปที่ประเทศที่สิบนะครับประเทศโตโกครับขอขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ